เฮ้ย นี่ไง
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบอสนะครับ เราจะไปดูดอกพญาเสือโคร่งที่ดอยปุยกัน ไปเลย
แต่ก่อนจะไปเราก็ต้องเตรียมท้องให้อิ่ม ผมก็เลยแวะร้านขนมเส้นบุฟเฟ่ต์มีของอร่อยจุกๆเต็มๆไปหมด ผมเลยสอยไปเลยสองจานจุกๆ หลังจากที่เราทานอิ่มๆมาแล้ว เราก็มุ่งหน้าไปดูดอกพญาเสือโคร่งกัน และเราก็มาถึงดอยสุเทพแล้ว ปุยกันต่อ และนี่ก็คือครั้งที่ 3 ที่ผมได้มา มาแล้วเหมือนได้ฮีลใจให้ตัวเองสดชื่นมากขึ้น แล้วทุกคนล่ะเวลาว่างๆ วันว่างๆ ที่เราอยากไปไหนก็ไป คุณอยากไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ ส่วนผมน่ะเหรอ ไปทุกที่ที่มีภูเขาครับ เพราะว่ามันสวยงามมากแต่ละเส้นทาง
และนี่คือจุดชมวิวของดอยปุย
และนี่ก็คือจุดชมวิวที่มองเห็นหมู่บ้านม้งด้านล่างนะ แล้วผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าปลายทางอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สวยงามที่สุดสำหรับเรา มันอาจจะอยู่ที่ข้างทางก็เป็นได้นะครับ และสุดท้ายนี้ เราก็ถึงจุดมุ่งหมายของเรา เราจะมาดูดอกพญาเสือโคร่งกัน ที่นี่นี่แหละ บนดอยปุยที่มีดอกพญาเสือโคร่งมากที่สุดแล้ว
และนี่คือดอกพญาเสือโคร่งที่ดอยปุย และสุดท้ายนี้บ๊ายบายครับ
ผมขอขอบคุณทุกคนที่มาดูนะ บ๊ายบายครับ
เมื่อกี้จมไปตรงนี้ โอ้ย
ไม่หมดละ
จมเลยอ่ะ